ปูนเขาซื้อ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนเรามาแล้วมาอีกแล้วจ้ะคลิปนี้มาพบกับแพรวา ในช่อง Pajanina ของเราอีกเหมือนเดิม อยู่ที่ไหนเอ่ย คลิปนี้แพรวาจะมารีวิว เค้าเตอร์ครัว ที่เรา ซื้อของมาทำเองเป็นเคาน์เตอร์ปูนเนาะทุกคนซื้อของมาทำเองแล้วก็ มีช่างมาช่วย นับไหม นิดหน่อยแล้วก็คุณชายทำเอง เดี๋ยวก่อนอื่นก่อนที่เพชรจะให้ดูเนาะเพชรจะบอกว่า ตอนนี้เพชรหมดไปประมาณ สองพัน ห้า หก เจ็ด น่าจะแปดเก้าพันแหละตอนเนี้ย โอ้ ประมาณหมื่นหนึ่งตอนเนี้ยเพชรหมดไปประมาณหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งนี่คือเพชรซื้อของมาครบหมดแล้วเนาะทุกอย่างแล้ว ก็คือกระเบื้อง ประตู ซิงค์ ต่างๆนู่นนี่นั่น ประมาณหมื่นหนึ่งแหละที่เราหมดไปตอนนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงแล้วก็ ดูคลิปนี้กันแล้วก็เดี๋ยวตอนเซ็ตเดี๋ยวเพชรจะมารีวิวอีกตอนตอนนั้นตอนนี้มันอาจจะยังไม่ได้สวยเพราะว่ามันอยู่ในขั้นตอนการปูกระเบื้องเนาะ โอเค เดี๋ยวเพราะว่าจะถ่ายดูไปดูนะนู่นช่างช่างใหญ่ ฝั่งนี้ก็จะเป็น เคาน์เตอร์ เป็นตัว L เนาะ ด้วยความที่เพจะทำอาหารขายเพก็เลย ขยายครัวจ้ะให้มันใหญ่ขึ้นให้มันกว้างขึ้นแล้วก็ให้มันถูกสุขอนามัยมากขึ้น นี่จ้ะอันนี้ไม่ต้องไปดูมันนะเพราะว่ามันเป็นเศษปูนเศษปูนที่เขานั่นแต่ว่าเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จว่ามันจะหน้าตาเป็นยังไง อันนี้เป็นซิงค์ที่มี สองอ่างแต่ยังไม่ยังไม่ได้ติดตั้งนะ ข้างล่างก็จะเป็น ท่ออะไรต่างๆให้เลือกที่จะให้มันมีหนึ่งประตูเพราะว่ามันจะได้ดูสะอาดสะอ้านเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอีกประตู แล้วตรงนี้แพรปล่อยโล่งเพราะว่าแพรจะไว้วางถังแก๊สเพราะแพรกลัวว่าถ้าแพรทำกับข้าวอนาคตทำกับข้าว เยอะๆแพรกลัวมันจะร้อนเกินไปหรือเปล่าถังแก๊สแพรก็เลยเลือกที่จะเปิดเนาะแต่ฝั่งนี้แพรจะซื้อตู้มาใส่จ้ะ นี่ช่างใหญ่ช่างใหญ่สวัสดีครับมาเลย
จุดใช่
<laughs> ตรงนี้ตรงนี้เพชรจะซื้อตู้มาใส่เป็นตู้เอาไว้ลิ้นชักเนาะ เป็นเอาไว้เก็บช้อนเก็บอะไรอย่างงี้ตรงที่ขีดขีดนี่ตรงนี้ตรงที่ขีดขีดนี่ก็คือ จะเป็น กระเบื้อง ขึ้นไปแผ่นหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้ตรงผนังนี่แพทก็จะแปะกระเบื้องกาว เสร็จแล้วแพทก็จะเอาซื้อตู้แขวนมาแขวนอันนี้คือ แบบเขาเรียกว่าอะไร เดิมๆเลยนะแบบไม่ทาทรงทาสีอะไรเลยเพราะว่า คิดว่าเสร็จแล้วค่อยล้างใหม่ทีเดียว อันนี้ก็จะเป็นสีของเคาน์เตอร์เนาะ ซึ่งเราเป็นคนเลือกเอง เพชรเลือกขาวมากเกินไปก็ไม่ได้เพราะว่าเพชรกลัวมัน สกปรกแต่เป็นเป็นคนชอบสีเทาอยู่แล้ว นี่ก็จะประมาณนี้คุณชายเป็นคนปูกระเบื้อง นั่นแหละแล้วก็นู่นอันนี้จะเป็นกระเบื้องผนังไปซื้อของมาครบหมดแล้วเหลือตู้ที่ยังไม่ได้ไปซื้อเนาะ ตอนนี้หมดประมาณหมื่นหนึ่งเชื่อถามทุกคนถามบอกว่า ทำไมไปถึงเลือกเป็นเคาน์เตอร์ปูนเนาะ เดี๋ยวหันหน้า มา นั่นแหละที่ว่ามันทำนานน่ะเพราะว่าเขาไม่มีเวลาเขาทำงานกันเนาะเขาก็ได้ทำแต่ตอนเย็นแต่ว่านี่คนใช้ นางทำตั้งแต่ กลับมาจากทำงานนางก็คงไม่เข้ากลับไปทำงานเลยแหละบัดนี้นางก็เลยเนี่ย จะมาปูกระเบื้องให้มันเสร็จทำไมไปถึงเลือกเป็นเคาน์เตอร์ปูนทั้งๆที่เพชรซื้อเป็นสำเร็จมาเลยก็ได้เนาะ ใหญ่ขนาดนี้ก็ราคา แพไม่แน่ใจ
สองหมื่น
สองหมื่นกว่าอืม แต่ว่า แพไปเห็นบ้านแม่ทำแพตั้งใจว่าจะทำเพราะใครมันประหยัดงบใช่ไหม ที่สุด แพตั้งงบเอาไว้ประมาณไม่เกินห้าพันตอนแรก ที่นี่ เอ่อ เรียกว่าอะไร ซื้อนั่นซื้อนี่ซื้อตอนนี้หมดหมื่นหนึ่งแล้ว สรุปก็จะสองหมื่นเหมือนเดิมแหละ แต่ว่ามันก็จะ เขาเรียกว่าอะไรทนทานกว่ากัน มั้ง คิดว่าน่าจะเมื่อไหร่จะเสร็จนี่พ่อ
แป๊บเดียว
ฮะ แป๊บเดียว
อืม
เฮ้ยเสกเอาเหรอ คิดว่ามันอาจจะไอ้นี่กว่ากันเนาะเพราะว่าไอ้เนี่ย ในครัวมัน มันมีฝนมีอะไรด้วยต่างๆนานา แพทก็เลย มาถ่ายให้ กะว่ามาถ่ายให้ทุกคนดูจะได้เดี๋ยวตอนเสร็จก็จะได้มาดูตอนนี้ไปแต่งครัวเสร็จเรียบร้อยทาทรงทาสีเรียบเรียบร้อยอะไรเงี้ย ก็นั่นแหละ น่าจะอีกไม่นานเกินรออาจจะได้ก็จะได้เห็นกัน แล้วก็ ที่ที่ยังไม่ได้ซื้อมาก็น่าจะเป็น ตู้นั่นแหละตู้ตู้แขวนกับตู้นี่ ซึ่งแพทก็จะพยายามคุมโทนให้มันอยู่ขาวเทาเทาเข้มอย่างเงี้ยจ้ะมันจะมีประมาณสามสีของเนี่ยก็จะเป็นโทนนั่นตู้เย็นเราก็เลือกเป็นสีดำ ซื้อไว้แล้ว <laughs> ตู้เย็นใหญ่ขยายไม่ตู้เย็นอะ มีแล้วใช่ไหมแต่เราขยายเพราะว่าแพทจะขายกับเขาใช่ไหมแพทก็เลยต้องการที่จุดตู้เย็นใหญ่ขึ้นแล้วทำไมถึงเรื่องไม่ไม่ทำหน้าร้านเลยล่ะเธอจะได้นั่งขายอะไรเงี้ย ไม่อยากทำหน้าร้านเพราะว่าแพทขาย เดลิเวอรี่ อย่างเดียวจ้ะ แพทจะเปิดเป็นเวลาตอนเช้าหน้าบ้านก็ เอาไว้ขาย พวกเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยอย่างเดียวหรือคุณชายเขาจะเปิดก๋วยเตี๋ยวไก่ในอนาคตก็เรื่องของเขาจ้ะตรงนี้จะเป็นโซนของแพรซึ่ง คุณสามีก็ตามใจ ทำให้ค่ะจัดให้โดยวิศวกรจากมหาวิทยาลัยอะไรนะพ่อพ่อเรียนจบที่ไหน เทคโนโลยีนครราชสีมาเหรอใช่ไหม
หัว
ไม่ใช่เหรอก็มั่ว มันชื่อว่าอะไรพ่อ มันชื่อ เธอจะได้ปูตอนไหนนะ
ตัดนี่ใส่กระปูได้เลย
นะ แล้วข้างๆล่ะ
ไหน
ข้างๆสี
ที่ไหน
สีนั้น
โครมกี่เส้นวะ
นี่แหละนี่
สองเส้น
เดี๋ยวก็ต้องมาดูตอนมันเซ็ตตอนนี้มันก็ยังจะไม่โอเคเท่าไหร่หรอกเพราะว่ามันก็ยังรกอยู่เนาะ แต่ถ้าคนที่อยากเห็นตอนเซ็ตเนาะขอมาติดตาม ต้องกดติดตามแพรวาไว้นะ นั่งขอคนชายแบบมองกล้องแอบดูเขาทำงาน โห เหงื่อ มาเองเลยมาเอง ตรงนี้แพรก็จะติดเป็น กระเบื้องไอ้ กระเบื้องลายอิฐเนาะสีขาว ตรงตรงผนังนี่ เมื่อก่อนอยู่กันสองคนสามคนก็เล็กๆก็ก็ได้ไงแต่ตอนนี้เราขยายกิจการแล้วเราก็เลย ต้อง อลังการนิดนึงแต่แพรเป็นคนชอบทำกับข้าวไงแพรก็เลยอยากมีครัวใหญ่ๆแต่ไม่อยากลงทุนไม่ได้อยากใช้ตังค์เยอะไง ทำไปทำมาก็หลักหมื่นคือเก่าจ้ะ เสร็จแล้วจบๆเลยก็น่าจะอยู่มาสองหมื่นกะว่า ซื้อตู้ซื้ออะไรอีก ก็จะมีตู้ ตรงนี้ที่ยังไม่ได้ซื้อมา แล้วก็ตู้แขวนข้างบน ตู้แขวนตรงนี้ข้างหลังนี่ แล้วก็จะแขวนประมาณสามตู้ให้ไปดูแล้วราคามันก็ มีหลายราคาเนาะแต่ว่า แพรก็จะพยายามคุมบัดเจ็ตแล้วแพรก็พยายามจะคุม เขาเรียกว่าอะไร คุมโทน ตู้แพรก็จะเลือกเป็นสีขาวทั้งหมดเพราะว่าประตูตัวนี้แพรก็เป็นสีขาวเนาะแล้วก็ แพรก็จะเอาตู้สีขาวมาแขวน แล้วก็เดี๋ยวแพรจะย้ายโต๊ะกินข้าวจากข้างในห้องรับแขกออกมาไว้ในครัว ด้วย แล้วข้างในบ้านแพรตรงที่ตั้งโต๊ะกินข้าวแพรก็จะไปซื้อเคาน์เตอร์บาร์เล็กๆมาตั้งเอาไว้นั่งกินเบียร์ดูโทรทัศน์ ตั้งดี เพนไหมล่ะ ช่างช่างใหญ่ แบบจริงจัง เดี๋ยวสักพักนึงแพรก็จะพักปิดกล้องแป๊บหนึ่งเพราะว่าอะไรนางก็จะตัดกระเบื้องนางก็จะเสียงดัง <laughs> ตัดมอมแมมมากเลย ทกมกเลย นั่งให้กำลังใจ รีวิวไปเลยแบบนี้ ตรงไอ้นี่เนาะตรงไอ้ ตรงชั้นตรงนี้เราใช้เป็นอะไรนะพ่อ แผ่นเขาเรียกว่าอะไรนะแผ่นพื้นสำเร็จเหรอ
อืม
แผ่นพื้นสำเร็จเขาขายเป็นเมตรเนี่ย ซึ่งเอามาตัดเอา แล้วมันก็เข่าล็อกพอดีเลย ได้อยู่
รู้
ก็ไม่มีไม่มีรายละเอียดอะไร เพิ่มแล้วเลยต้องรอดูตอนนี้ก็คือกี่เปอร์เซ็นต์แล้วพ่อ ตอนเนี้ยเธอทำได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เจ็ดสิบอ่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ไปมันเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ เดี๋ยว ตอนเซ็ตเพชรจะมารีวิวให้คลิปหนึ่งตอนเซ็ตแบบว่าไอ้นี่เลยก็คือจำภาพนี่ไว้ ภาพ before แต่เพชรลืมถ่ายรูปแบบตอนที่มันเป็นห้องโล่งๆไว้นะ มันก็จะเป็นห้องโล่งๆที่เมื่อก่อน เราเราทำครัวก็มีแค่เตาแก๊สมีชั้นวางนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมีโต๊ะเตรียมอาหารอะไรเงี้ยนะแต่เราขนออกไปหมดเลยเราก็เลยทำให้มัน คงทนแข็งแรงกว่าเดิมไงอืมนั่นแหละ มั่นคงกว่าเดิม นั่นแหละ ก็ เดี๋ยว อีกไม่นาน แพนใจจดใจจ่ออยากจะให้มันเซ็ตใจจะขาดเลยนะทุกคนถ้าทำเองได้ทำเองเลยนะ อืม ถามว่าอยากให้มันเซ็ตแล้วทำไมไม่ถึงไม่จ้างช่างอ่ะ ก็มันก็งานมันก็ไม่ได้เยอะไงแล้วคุณชายเขาก็เออเขาทำเองเมื่อวานไปบอกว่าเดี๋ยวจะจ้างช่างมาแล้วนะ นางบอกไม่ต้องจ้างหรอกว่ะ แต่ก็จะมีเอ่อ ที่ที่เขามาทำก็คือ ทำฝ้าในบ้านที่ว่าทหารมาทำให้แต่ว่าอันนี้เราจ่ายตังค์เองนะ ก็คือก็ก็ทำไปนั่นแหละเพราะว่า เราก็คงจะ เอาไว้ขายของอะไรอย่างเงี้ยนะ
บ๊ายบายจะเสียงดังนะ
เหรอโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันในบ้านคุณชายจะตัดกระเบื้อง โอเคทุกคนคลิปนี้เพลาไปก่อน ให้คุณชายทำงานก่อนเนาะเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเป็นตอนเซ็ตเลยกันแล้วกันคลิปนี้ก็นี่แหละจ้ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ให้จะคุมงบประมาณให้อยู่ไม่เกินสองหมื่นนะ รวมตู้รวมทุกอย่างคอยดูว่าใครจะทำได้ไหม
ไม่นับค่าน้ำ
ไม่นับค่าเบียร์ผัวเด้อเพราะว่าไม่งั้นเกินแน่นอน <laughs> โอเค โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันมานะคะ ใครไม่ชอบก็ผ่านไปจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ